สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหิน stoneblock ในตอนที่ เก้า กันต่อนะคะ ก็ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำขนมเค้กแร่ต่างๆกันต่อเนาะ ก็โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้า
โอ้ยอ้อมอย่างเงี้ยพี่เคนก็อ้วนแย่ดิเนี่ยก็เมื่อวานเราเล่นกินแฮมเบอร์เกอร์อันเบอร์เริ่มแถมวันนี้เรายังจะกินขนมเค้กอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยพี่เคน เดี๋ยวนี้เขามีโดนัททองคำกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีขนมเค้กทองคำมั่ง <laughs> แล้วนอกจากนั้นน่ะ
อ่ะจริงดิ
เราก็จะมีขนมเค้ก diamond ด้วยนะ
โอ้บอกหาฟันหักแน่บอกเลย
<laughs> วันนี้ขนมเค้กเราแพงมากเป็นพิเศษเลยนะ เออนมบูดปะเนี่ย
เดี๋ยวอ้อมน้องมัวไม่ทำขนมเค้กไม่ได้ไม่กิน
<laughs> นมจากเต้าเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาวัตถุดิบนะคะ ทรัพยากรของเราเนี่ย พวกทองนะคะ แล้วก็ diamond นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหลอมมันก่อนเนาะ ก่อนอื่นต้องทำแบบแป้นก่อนนะคะ ทำแม่พิมพ์ก่อนเนาะ อืม เรายังขาด pickaxe เนาะ โอเค ได้แม่พิมพ์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปหลอมมันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเศษแร่ทองนะคะ มา craft ให้มันเป็นบล็อกก่อนเนาะ โอเค ได้มาละ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปหลอมกันนะคะ วันนี้เราก็จะหลอมทองคำ
ว้าวอุ้ยนี่ไงทองคำเปลวไว้โรยเค้กใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่ทองคำแท้ <laughs> เอาละใส่แม่พิมพ์ลงไป ได้มาแล้ว pickaxe ทองคำทำตัวเฟืองก่อนเนาะ เอาละฟึบได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปทำด้ามก่อนนะ เหมือนเดิมเลย
พี่เคนว่ามันไม่ใช่เฟืองนะอ้อมมันน่าจะเป็นเชือกปะ
อ๋อ เป็นเชือกเหรอ เอ้ย เขาว่าไม่ใช่หรอก เขาว่าจะเป็นตัวเชื่อมมากกว่านะ โอเค ได้เวลาทำเค้กทองคำกันแล้ว โอ้โหยังกระทองคำเปลวอ่ะ ดูดิ
โอ้ยแน่ใจนะอ้อมว่าจะกินได้เนี่ย
เอ้ย ใส่ด้วยผง glowstone นี่นะ
โอ้โหโรยหน้าแล้วนะติดคอฝืดคอหน้าดูเลย
นี่ไงได้มาแล้ว
โอ้ไม่
เค้กทองคำ
โอ้ยทองเชียวเราจะกินได้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย กินได้ดิ เขายังมีโดนัททองคำกันเลย
อะไรนะงงว้า ท้องติดฟัน
โอ้ยทำไมรีบไปจุง เอ้ย
ตามมาเร็วอ้ำ
ไปมั่งดิ ชูเวบ
อุ้ยที่ไหนกันแน่เนี่ย
เอ้ย มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉัน
ไม่ใช่วูดดี้นะ
เอาก็เมื่อกี้มันขึ้นแบบเนี้ย โอเค เรามาในเมืองคาร์บอยลังนะคะ
โหอ้อมดูดีว่าที่เนี่ยจะขุดได้อะไรกันนะเนี่ย
เฮ้ย รังผึ้งเทียมเพียบเลยอ่ะแสดงว่าแถวนี้ต้องมีผึ้งแน่ๆเลย
เก็บกันเก็บกัน โอ้จะมีไหมเนี่ย ไม่เห็นสักตัวเลย
ที่แน่ๆมีอะไรป่ะพี่เคน
อะไรเหรอ
กระบองเพชรเนี่ยทะเลทรายอ่ะ
โอ้โห
ก็เดี๋ยวเราจะลองวางอุปกรณ์ขุดแร่แล้วนะคะ ลองวางเจ้าสว่านดูนะว่าเราจะได้พวกแร่อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าให้เดานะน่าจะเป็นพวกแร่ทองคำซะส่วนใหญ่นะคะ
เดี๋ยวลองดูดิลุ้นลุ้นลุ้นดูซิว่าจะขุดได้อะไร
เราจะลองวางทุกที่นี่แหละ
เราจะกำไรไหมวันนี้
ไปที่ไหนก็วางที่นั่น ให้ดูดิ เราต้องการออกมาสำรวจนะคะ ยังมีเค้กแบบอื่นที่เหลืออีกเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ทำนะคะ วันนี้ก็ทำแค่สองอย่างก่อนเนาะ
โอ้โหอ้อมออกมาเป็นทองเลยอะทองนักเก็ต
อ่าได้มาเป็นพวกทองไม่ว่าจะเป็นพวกเศษทองนะคะ แล้วก็ gunpowder เนาะ
อุ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
เฮ้ยคุ้มเหรอ เขาอยากได้ diamond มากกว่านะ
ไปเราไปผจญภัยกันดีกว่าดูดิที่นี่จะมีอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันที่รกร้างอย่างเงี้ย
ก็เป็นทะเลทรายนี่นะ
เฮ้ยเอาเตาเผากลับไปปะที่บ้านก็มีเยอะ
อ่าเอาเลยเอาเลยเหมาให้หมดเลย
เอาไปก่อนนะได้อะไรก็หยิบหยิบไปก่อน
ไหนไปดูดิหลังนู้นจะมีอะไรอะเนี่ย
มันจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ
อ้าวข้างในมีคนด้วย
ในโลกหินของ stoneblock นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะแบบว่าเน้นหนักไปสำรวจโลกอื่นๆกันก่อนเนาะเอ้ยเขาบอกว่าเราต้องการจะเอานมใช่ไหม
โอ้คาวบอยเขาชอบกินนมกันเหรอ
เอ้ยอยากกินน้ำเปล่ามีเปล่าอ่ะ
<laughs>
เอ้ยได้หม้อต้มยาไปแล้วพี่เคน
เย้เหมาเลย
เราโดของไปเลยแล้วบ้านหลังนี้ล่ะมีอะไรเปล่าอุ้ยมีเตียง
เฮ้ยอ้อมดูดิข้างล่างมีทางลับด้วย
เอ้ยมันจะมีทางลับจริงเหรอ
เฮ้ยต้องลงไปดูแล้ว นั่นไงเห็นป่ะมีนั่งร้านด้วย
ไหนดูดิโอ้ชุดก่อนหนังอ๋อไม่เอาอ่ะ
นู่นนู่นทางนู้นทางนู้นเออเนี่ยอะไรในคุกเหรอเนี่ยฮะอ้อมแหกคุกแล้วโอ้ย
ไอ้
<laughs> ตีพี่เคนทำไมเนี่ย
ลองเข้าไปดูดิ
นั่นไงทางลงทางลับอ่ะต้องมีมหาสมบัติแน่เลยไปละอาจี
เอ้ยเขาเอาเตียงไว้ก่อนแล้วนะ
เออ อะไรเนี่ยตันเหรอ
เฮ้ยพี่แค่ไม่ใช่ทางลับ
เอาเหรอโอ้ไม่
มันตันมันตัน
ก็นึกว่าทางลัดนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไปหาที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่งเนาะ
ถ้างั้นน่ะ บ้านหลังเนี้ยมีอะไรกันนะเนี่ยดูดิดูดิ
อ่าฟางเยอะมากอ๋อน้องม้ากับน้องลาเอ้ยได้เวลามาเป็นคาวบอยแล้ว
โอ้คอกมา ฮะนู่นทางนู้นมาอยู่นู่นอ้ำ
อาจจะช่วยปลดปล่อยน้องเขาให้เป็นอิสรภาพ มาเร็วเจ้าลาน้อยมาช่วยขนของหน่อยเร็ว
เดี๋ยวคาวบอยเขาต้องขี่ม้าไม่ใช่เหรอ <laughs> น้องลาเขามีกล่องเชฟอยู่ข้างๆด้วยน่ารักเชียร์ดุกดิกดุกดิกเลย
ดุกดิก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  เราเอาน้องเขาไปด้วยได้ปะ
ฮะเอาไปดิเอากลับบ้านไปไปอยู่ด้วยกันดีกว่านะ
มันจะวาร์ปไปได้หรอ มันไม่เหมือนนกนะอุ้ยในเต็นท์นี่มีอะไรอ่ะในรถม้าเนี่ย
โอ้ยดูดิ เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปดูดิ
เฮ้ยท่าทางกล่องมันเยอะนะเนี่ย
น่าสงสัยอะเนี่ย
เฮ้ยมีเสบียงหุยรวงผึ้ง
โอ้ว้าว
โอ้ ของดีเก็บไปก่อนมันฝรั่ง
อู้สุดยอด
เอาไปทำฟาร์มผึ้งได้นะ
เหมาเลยเหมาเลย
แล้วก็ sweet berry แต่ว่าที่บ้านเรามีแล้วนี่นะโอ้เนื้อสดเฮ้ยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเป็นเสบียง
อุ้ยเรากำลังขาดแคลนเนื้อสดเลยนะเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเนาะเอามาแค่นี้ดีกว่าข้างหลังมีอะไรอีกเปล่าอ่ะ
นู่นไงข้างทางมีอีกป่ะ
เฮ้ยน้ำผึ้ง
โอ้สุดยอด
อุ้ยเก็บไปก่อนของดี
มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับผึ้งแล้วแต่ไม่เห็นมีตัวผึ้งเลย
เอ้ยเขาให้เราซื้อไข่ได้ไม่ใช่หรอ
อ๋อนั่นสินั่นสิ
โอ้แครอททองคำเดี๋ยวเขาเก็บไปก่อนนะ
โอ้ที่นี่คุ้มมะเนี่ย
อ๋อทิ้งเลยดีล่ะเอานี้ก่อนก็แล้วกันยังมีอะไรให้ดูมั่งฮะเครเหรอดินเหนียวเหรอไม่เอาอ่ะ เอานี่ล่ะเฮ้ยแตงโมเราเก็บแตงโมไปนิดนึงดีกว่าเนาะ
เมาเลยเมาเลย
คิดว่าไปแค่นี้น่าจะพอแล้วนะรู้สึกว่าของเต็มตัวแล้วต้องรีบกลับบ้านกันแล้วอ่ะโอเคเอาไปแค่นี้นะฮะไม่เคนโดของแค่นี้เดี๋ยวออกไปดูข้างบนกันดีกว่าบนหลังคามันจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ้าว <laughs> ทำไมไม่ปีนหลังคานะตกลงเป็นคาวบอยหรือนินจากันแน่เนี่ย
<laughs> อยากรู้ว่าหลังคามันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เป็นไงบ้างอะมีอะไรป่ะ
โอ้มันก็พอจะมีของใช้ได้อยู่นะนี่ไงเอ้ยชั้นหนังสือ
โอ้สุดยอดจริงเหรอ
โอ้ถ้ามีแบบว่าพวกวิลเลจเจอร์ไปทำบรรลักษ์ได้เนาะ
เหมาเลยเหมาเลย
โอเคที่เหลือก็เก็บเครื่องมือกลับบ้านกันดีกว่าจะไล่บอยหรือเปล่าเนี่ยมาลองดูดิ
ไหนลองดูดีอะไรบ้างอะ
เฮ้ยมันจะต้องมีของบ้างแหละให้ดูดิอืมมันก็จะได้พวกแบบว่าทองเยอะหน่อยเนาะถ้าทิ้งไว้นานๆน่าจะได้เยอะกว่านี้นะคะ
โอ้ว้าวสุดยอดเลย
หาไม่เคนเก็บของปิกบ้านกันดีกว่า
โอ้ยที่นี่อย่างคุ้มอะอ้อมสุดยอด
เดี๋ยวเขาว่าเขาจะไปไดมอนด์อีกทีนึงอ่ะ
หาจริงเหรอโอ้โห
ต้องไปทำเค้ก diamond กันนะ
ขนาดมาที่นี่ยังคุ้มขนาดเนี้ยไป diamond จะคุ้มขนาดไหน
เฮ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เราต้องเป็นมหาเศรษฐีกันแน่ๆเลย
รู้สึกแบบมันแปลกๆนะ มันออกแนวแบบว่าให้เราไปสำรวจโลกมันอะ
เนาะไปดูกันดีกว่าไปเร็วอ้อมตื่นเต้นจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวฝากพี่เคนเก็บของที่เหลือทีนะตัวเขาเต็มแล้วอะ
โอเคโอเค อ่ามาที่นี่ทีตัวเต็มเลยนะ <laughs> มีของให้ด้วยอย่างเยอะไปปิกบ้านกันดีกว่า
มาแล้วน้องวาจะกลับบ้านไปกับเราด้วยหรือเปล่านะ
ไปกันเลยยาฮู
ไปแล้วจะไปแล้วชนได้ไหมอะเชอะเออมันไปไม่ได้อ่ะ
เอาอ้อม <laughs> ทำไมคายอยู่ตรงนี้พี่เคนไปก่อนนะโชแวบ
ลาก่อนนะน้องล่าขอให้มีความสุขนะ
โอ้ไม่ต้องชวนดราม่านะอยากเจอก็กินเค้กใหม่ดิ
โอเคค่ะเรากลับมาที่โลกหินของเราเนาะเดี๋ยวเราเก็บของกันดีกว่านะคะ
<laughs> อู้ของคุ้มจุง
โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำแม่พิมพ์ pickaxe นะคะที่จะเป็น pickaxe diamond เนาะ
เอาไปทำไมอีกอะ pickaxe diamond เนี่ย
เฮ้อก็เอาไปทำเค้ก diamond ไง
pickaxe ตำคออีกแล้ว
<laughs> ต้องหลอม diamond ก่อนเนาะอ๋อเหมือนรสมิ้นท์เลยอ่ะโอเคได้มาละแล้วก็เดี๋ยวไปทำด้ามก่อนนะเหมือนเดิมเลยเอาแบบนี้ดีกว่าฟึบเราใส่แร่ diamond ลงไปนะคะแล้วก็ pickaxe diamond ลงไปค่ะแล้วก็ใส่ diamond ลงไปสองเม็ดนะคะแล้วก็ตามด้วย wheat สองชิ้นเนาะแล้วก็ถังนมค่ะได้ออกมาเป็นเค้ก diamond
โอ้สุดยอด
เฮ้ยน่ากินน่ะเฮ้ยพี่เคนของแพงเลยนะเค้ก diamond เลยนะ
เราจะรวยแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่แน่ใจเรายังไม่เคยไปเลย
เฮ้ยก็เป็นตั้งดินแดน diamond นี่นะกลับมานี่ต้องเป็น diamond มหาศาลแน่ๆเลย
เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นดินแดน diamond ก็ได้ปะ
เฮ้ยอย่าพูดเป็นลางเอาละนะไปแล้วนะครับยักษ์ฮูงับ ไปแอกตามคอ
ให้นี่นะเขาไปมั่ง
มาเลยอ้าวหมูที่นี่สุดยอดนี่มันสวรรค์นี่นะ
หอสวรรค์ชั้นเจ็ดปะ
ขาดสาวๆอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ไหนดีเดี๋ยวว่าไปดูไหนดีฟึบโอ้เพียวโซน
ว้าวสุดยอด
เออไม่เห็นมีหยังเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงปราสาทยักษ์ข้างในต้องมีมหาสมบัติแน่ๆเลย
อ๋อยังไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่แน่นะอ้อมอาจจะมีสมบัติของพระเจ้าก็ได้นะ
เราไปสำรวจที่ไหนเนี่ยเราต้องวางอุปกรณ์ที่นั่น
ขุดเลยขุดเลย
อมเพียงขอให้ได้ diamond
ไหนดูดิจะมีอะไรออกมากันนะตื่นเต้นจุง
เฮ้ยทำไมมันเงียบๆอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้อม
ยัง <laughs> ไม่มีอะไรออกมาเลยเนาะ
เออเดี๋ยวก่อนนะหัวขุดของอ้อมสึกหรือยังเนี่ย
ยังยังยังใช้ได้ดีอยู่
พังแล้วมั้งไหนดูดิฐานหมดปะเนี่ยเป็นฐานไหมยัง
เฮ้ยไม่ให้ขุดเปล่า
ฮะจริงดิเออไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะไม่
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่าไปสำรวจกันเฮ้ยในเมืองนี้จะมีอะไรอ่ะ
โอ้ถ้าขุดไม่ได้แล้วนี่หักเงินเดือนอ้อมเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ให้หักแล้วพี่เคนอุ้ยมีกล่องโอ้ diamond เฮ้ยเรามีแร่ diamond เพิ่มอ่ะ
อุ้ยน้ำตาจะไหลนึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้ว
มี nether quartz ด้วยนะแต่ว่าเราอยากได้ diamond มากกว่าเฮ้ยยังยังมันต้องมีอีกดีถ้ามันมีกล่องนึงก็ต้องมีกล่องต่อไปดิใช่ปะ
หน้าดิเดี๋ยวลองหาดูดิ
แต่ว่ามันจะซ่อนอยู่ที่ไหนกันบ้างนั่นแหละ
เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีข้างหน้าต้องไปอะไรดี
อ๋อไปหมดทุกที่แหละ
งั้นไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะ
ขึ้นไปทางนี้ก่อนเนาะ
ไปดูดี
มาทางนี้เร็ว ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนอ้าวคนละทางเหรออาจี
เร็วเร็วเฮ้ยมันมีกล่องด้วยล่ะ
หาจริงดิ
มันจะมีของหรือเปล่าอ่ะ
ไหนลองดูดีมีป่ะมีป่ะ
อุ้ยมีแร่ diamond
โอ้ว้าวสุดยอด
โอเคเก็บไว้ก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะ diamond เนี่ย
เฮ้ยไปดูทางนู้นกันดีกว่าไม่แน่นะอาจจะมีสุดยอดกว่านี้ก็ได้ไหนไปดูดี
ไปขุดก็แบบว่าไม่ค่อยได้เยอะแบบนี้หรอก
เออไม่เห็นมีเลยอะ
ต้องใช้สว่านเจาะอย่างเดียวอ่ะ
ฝั่งนี้เกลือเนี่ย
ฝั่งนี้เกลือไม่มี
เฮ้ยอ้อมพี่เคนว่านะถ้าเราลองวางที่ขุดข้างบนนี่อาจจะได้ก็ได้นะ
เอ้ย ก็น่าลองดีนะอ่ะลองวางดูเนาะ
ลองดูดีเผื่อได้เลยนะเดี๋ยวให้กลับมาดู
เพราะว่ามันขุดไม่ได้หรอก
อุ้ยหน้าอะไรอ่ะประตูสู่สวรรค์เหรอ
เฮ้ย วับได้ปะ เออไม่ได้อ่ะ
เออ ประตูค้างเหรออ้อม
ประตูเก๊
<laughs> ขุดเลยขุดเลย
เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เอ้ย แต่ว่ามันมี prismarine นะ
โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะอู
<laughs> อันน่า อย่างน้อยก็มีแบบว่าพวกหลอดไฟปะ โอ้ มันมีกล่องอยู่ตรงนี้
หาจริงดิ
อ๋อ มันมี diamond อยู่นิดนึง
โอ้โหใครช่างเอาไปซ่อน
แล้วก็มีปีกให้ด้วยอ่ะ เราจะไปบินที่ไหนเนี่ย
โอ้ยจำแมวไปเลย
<laughs> บินที่นี่ได้อย่างเดียวปะ วู้ฮู้ พี่เคนเจอกล่องอีกเปล่าอ่ะ
คุ้มมากเลยอ้าวบินไปแค่นั้นเองเหรอ
<laughs> ขุดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ว่างเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่เราเจ๊งแล้วไปเอาปีกไปบินที่บ้านย้อมใจดีกว่า
ตาเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวไปดูทางนู้นนี้ได้อะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกที่หนึ่งเนาะไหนดูดิ โอ้ยเต็มเลย กล่องนะ
โอ้โหโล่งโจ้งเลยอ้อมกล่องว่างเปล่า
<laughs> กล่องเปล่า <laughs> แสดงว่าที่นี่เขาไม่ให้ฟาร์มของอะดิไม่ให้ขุดอ่ะ
โอ้ไม่
ปะ
เรามากันทำไมเนี่ย
เรากลับไปที่ถ้ำหินของเราเหมือนเดิมดีกว่า โอเค เราจะต้องซื้อชาวบ้านเนาะ เป็นชาวบ้านเร่นะคะ เพราะว่ามันหายตัวไปอีกแล้วโอ้ยแพงเลยนะเนี่ย
น่าดิ
ดูดิ เราต้องเสียโทเค็นสีม่วงไปเนี่ย โอ้ย ไม่นายชอบหายตัวจริงๆเลยเนี่ย ในเวลาคับขันแบบเนี้ย
ทำนี่มันก็ตันนะไม่รู้หนีไปไหนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเราจะซื้อแบบนี้แหละ ซื้อให้หมดก่อนในครั้งเดียว เฮ้ย มันมีหนังสือแบบว่า warp ไปด้วยอ่ะ แล้วก็มีหนังสือบอก location ต่างๆด้วยเนาะ เราจะซื้อทั้งสามเล่มเลยดีปะ
เอาเลยเหมาเลยเดี๋ยวมันหนีไปอีกนะ
เพราะว่าตอนนี้เราพอจะมีแบบว่าพวก emerald หลงเหลืออยู่บ้างแล้วล่ะ โอเค emerald น่าจะพออยู่เนาะ โอเคพี่เคนเราซื้อหมดหน้าตักเลยเนาะ
เอาเลยเหมาเลยเหมาเลย
เอ้ย ไม่เวียนหัวมั้งเหรอ
<laughs> นึกว่าเล่นถ้วยหมุนนะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่แรกกันก่อนเนาะ เป็นที่ที่ villager อยู่นะคะ เอาล่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ อืม อย่างอื่นก็แบบว่าไม่อยากได้อ่ะ
อ่าอ้อมจริงเหรอพี่เคนนึกว่าจะมีเราสองคนเหลืออยู่ในโลกนี้เนี่ยยังมีวิลเลจเจอร์อีกเหรอ
นี่ไงในหนังสือเขาบอกว่าเราสามารถค้นหา villager ได้ แต่ต้องไปตามพิกัดนี้นะ ศูนย์หกสี่ แล้วก็ หนึ่งสองห้าศูนย์ เนาะ
อ่ะหนึ่งสองห้าศูนย์อ้อมดูของเราก่อนของเราอยู่หนึ่งอยู่เลย
<laughs> ไม่เป็นไรนะ เรามี pickaxe เพชรน่ะ
พันสองเลยนะอ้อม
มา ทะลุห้องนี้เลย เร็วเข้า
โอ้ไม
เดี๋ยว่เราก็จะทำการขุดทีนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตามพิกัดที่แบบว่าเขาบอกไว้ในหนังสือเนาะ เราจะได้ค้นพบ villager สักทีนะคะ
นอนรอได้ปะ
<laughs> ได้พี่เคนมาปักท้อทำพื้นให้เขา
โอ้ไม่นะ
Two hours later.
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เสีย pickaxe diamond เนี่ยไปอันแล้วเนาะ อันที่สองนะคะก็กำลังจะพังละ
โอ้ยเกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวแข็งใจไว้อึดไว้อึดไว้
มันจะถึงแล้ว ไหนดูดิ อ๋อ มันมีหมู่บ้านอยู่ในนี้
หาจริงดิชโย
อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มีกล่องด้วยเหรอ
นึกว่าจะมาเกอร์เนี่ย
เอ้ย มีเกินดิในหนังสือมันบอกไว้แล้ว ขอเปิดดูหน่อยนะ อุ้ย มีแร่นิดนึงก็ยังดี
โอ้ของเด็ดเหมือนกันนะที่นี่เนี่ยดูดิมีโกเลมด้วย
ขอบอกไว้นิดนึงก็เอานะ
<laughs>
ไหนไปดิ เยี่ยมชมเขาหน่อยสวัสดีคุณโกเลมเอ้ย
ว้าว
ไหนมานั่งหลับอยู่ในนี้
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยเขาจะมีคนรอดอยู่ที่นี่ด้วย
เอ้ยนึกว่าจะมีเราแค่สองคนน่ะ เมื่อกี้ก็เจอบาร์เทนเดอร์ไปคนเลย <laughs> เอ้ยหลับเหรอ ไหนดูดิ อย่าเพิ่งหลับตื่นมาก่อน
เดี๋ยวเขานอนกันอยู่ไปแย่งเตียงเขาอีก
เฮ้ยร้อนร้อน
นั่นไงสมน้ำหน้าเลย <laughs> ดูดิเขานอนต่อแล้ว
เอ้ยเราเจอ villager แล้ว มันต้องมีของในกล่องดิ
โอ้อย่างเงี้ยอ้าวไว้ว่างๆเรามาพา villager กลับไปบ้านเรากันเนาะเราจะได้ทำฟาร์มวิลเลจเจอร์ได้
อ่า ให้พายเรือกลับไปใช่ปะ
โอ้โหไกลมากเลยนะพันสองร้อยห้าสิบช่องเลยนะเนี่ย
เอ้ยถ้าพายเรือมันก็เร็วอยู่นะถ่ายอยู่ดีในกล่องมีอะไรอ่ะ อ๋อ มีเหรียญ อุ้ย เดี๋ยวเราเก็บเหรียญไปดีกว่า ไม่ต้องลงทุนเยอะ <laughs> อันนี้คุ้มแล้ว แล้วหลังอื่นมีอีกปะ
นู้นทางนู้นก็มีอีกทางนู้นก็มีอีก
อ๋อ นี่บ้านของบรรณารักษ์เหรอไหนขึ้นไปดูข้างบนนี้เขาหลับอยู่ปะอ๋อ เขาหลับอยู่ไม่มีอะไรเลย
อาจีโอ้ไม่เขาซ่อนไว้ใต้พื้นมาเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีน้องแมวเหมียว แล้วหลังนี้ล่ะ ไหนดูดิ เฮ้ย หม้อต้มยา โอเค เรามีแล้วเราไม่เอาไปดีกว่าเนาะ แล้วก็โอ้บ้านของนักเวทเนี่ย อ๋อ เขามีเหรียญเพิ่มด้วย เราก็จะเก็บไปด้วยเนาะ
โอ้ยเรารวยแล้วเนี่ยคุ้มคุ้ม
ยังไม่รวย มันมีนิดเดียว แต่ว่าก็ต้องเก็บไปเนาะ ไว้สำหรับช้อปปิ้งกันนะ แล้วหลังนี้ล่ะ มีอะไรมั่ง เจ้าของบ้านเขาหลับอยู่ ไหนดูดิ เฮ้ย ของนายไม่น่าสนใจเลยอะเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะ
อย่างนี้ต้องจับเปลี่ยนอาชีพนะ
<laughs> เพราะว่าเราต้องการบรรณารักษ์มากที่สุดนะตอนเนี้ย
นี่ไงบ้านหลังสุดท้าย
บ้านหลังนี้ล่ะไหนดูดิ มีของอะไรในกล่องอู้มีโทเค็นสีเขียว
ว้าวสุดยอด
เก็บไปก่อนเนาะ
อุ้ยของแพงมากเลยนะที่นี่เนี่ย
ใช่ ของเขาก็แพงดีอยู่หรอกนะ
คุ้ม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 ที่เรามานะเนี่ย <laughs> ไกลเหลือเกิน
<laughs> เอ้ย คนขายเนื้อ หลับเหรอ <laughs> ไหนดูดิ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ของนายไม่จูงใจเลยอ่ะ เอาไว้ก่อนนะ
ไว้เราพากลับไปบ้านเรากันดีกว่าเนาะ
เอาไว้วันหลังก่อนนะ วันนี้ไม่ไหวแล้ว ก็โอเคค่ะ แล้วก็ออกมาสำรวจเอาชีวิตรอดในโลกหิน stoneblock ในตอนที่เก้าไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบ stoneblock แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย